ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ ขณะนี้เราเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับนี่กำลังฮอด หน้าทางเขาเลยครับใน บ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เดินทางมาโดย รถบัสนะครับ มาคันแรกครับ เนื่องด้วย มื้อนี้มี งานมินิคอนเสิร์ตนะครับจึงใส่รถบัสในเป็น ในการพาศิลปินแดนเซอร์ครับเดินทางไป อยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ อันนี้ก็ มาฮอดโดมเป็นที่เรียบร้อยครับนะ เพิ่นบอกว่ามาฮอดก่อน มาฮอดเก้าโมงเด้อเพิ่นว่ามาฮอดเก้าโมงบ่ฮู้ว่าออกตอนใดครับเพิ่น เพิ่นว่าจะให้ออก ไปถึงสารคามก่อนเที่ยงครับ รอชม เบิ่งเลยว่า จะประมาณเวลาจะประมาณใด อยู่นี่ก็มีรถบัสอยู่คันหนึ่งนะคือบ่ใส่อยู่นี่ หรือว่าจะเอาไปสองคันบ่หรือจั่งใด บ่มั่นใจครับต้องรอชมครับ ครับ เป็น มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วครับเป็นงานแรกครับที่เราได้ นำรถบัสออกมาครับ ถือเป็นการทดสอบครับ ถือเป็นการทดลองงานทดสอบแดนครับหลังจากเฮ็ดเสร็จแล้ว คันนี้เฮ็ดเสร็จแล้วนะครับ เสร็จทุกระบบแล้วครับระบบฟงระบบไฟเฮ็ดเบิดแล้วครับ เฮ็ดเสร็จแล้วก็เอาออกมาใส่งานออกมาแล่นครับ เดินทางมาถึงแล้วครับ เก้าโมงครึ่ง เพิ่นนัดหมายเฮาไว้เก้าโมง เฮามาฮอดเก้าโมงครึ่งครับ จะให้เดินทางไปก่อน ไปถึงงานเที่ยงถ้าเบิ่งว่าจะเที่ยงคือว่าบ่ เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ต้องรอครับ ตอนนี้ต้องรอ น่าจะผิดแผนบ่คือล่ะครับ ผิดแผนบ่เป็น เพิ่นมาเปลี่ยนกำหนดการครับ ตอนแรกแจ้งผมไว้ว่าจะออกประมาณ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงพร้อมกัน สิบเอ็ดโมงพร้อมกัน เที่ยงก็เดินทาง แต่ตอนนี้ เปลี่ยนเป็นออกเดินทางบ่ายสามครับ เปลี่ยนเป็นออกเดินทางบ่ายสาม งานงอกแล้ว เปลี่ยนออกเดินทางบ่ายสาม
บอกแล้ว ก็เปลี่ยนออกได้ของเปลี่ยนมาเช้าแท้
ก็ได้รับแจ้งเปลี่ยนกำหนดการนะครับ แต่ว่าบอลบ่ฮู้ครับ เพิ่งมารู้จากเจ๊กุ้งมาสักครู่ครับย่างไปถาม <coughs> ตอนแรกเพิ่นว่าจะออก สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงให้รวมตัวอยู่โดม สิบเอ็ดโมงครับ ขึ้นรถบัสเดินทางออกเที่ยงครับ ประมาณนี้ครับ แต่ว่ามาเปลี่ยนกำหนดการของของเพิ่นเปลี่ยนกำหนดการเมื่อคืนนี้ครับ ว่าไปย้านบ่มีหม้องอยู่หม้องเซาครับ ก็เลยเปลี่ยนออกเดินทางบ่ายสามครับ บอลก็ต้องรอ ก็จะประมาณบ่ายสองเตรียมตัวครับ บ่ายสามเดินทางครับ ก็ต้องหาที่หลับที่นอนที่อยู่ที่เซาไปก่อนครับ เพราะว่ารถคันนี้บ่มีที่อยู่นะครับบ่มีที่อยู่ที่บ่มีห้อง บอลก็บ่ได้เอาของมานะครับ เอาแต่เสื้อผ้าเอาแต่เปมาครับ รถคันนี้อยู่ใต้ท้องรถต้องเปิดด้านข้างครับ แต่ว่าช่วงนี้คือแดดมันจะร้อนนะครับ ถ้าเป็นอีกคันหนึ่งคันหนึ่งที่บอลขับ รถอาจารย์นักดนตรีมันจะมี รถอาจารย์นักดนตรีจะมีห้องห้องให้คนขับได้นอนพักผ่อนนะครับ แต่คันนี้บ่มี เอาคันนี้มา คันนั้นบ่ทันแล้วครับ ก็ถือว่าได้นำมาครับ ทดสอบระบบครับ เช็คระบบกะแล่นมาก็ถือว่าโอเคเลยครับ ลงโตครบบ่มีปัญหาครับรถคันนี้ ถ้าดูจากสถานการณ์แล้วครับก็น่าจะ บ่แม่นสิได้ ซ้อมก่อนบ่ครับหรือจั่งใดบ่รู้คือกันครับซ้อมก่อนซ้อมเสร็จก็ไปอาบน้ำอาบท่า แล้วก็เดินทาง เฮามี งานมินิทำการแสดงของเฮาเริ่มทุ่มประมาณทุ่มยี่สิบ ทุ่มยี่สิบทุ่มหนึ่งแหละครับทุ่มหนึ่งไปฮอดสามทุ่ม ก็จะประมาณนี้ครับจะลืมครับใครอยู่ไกลๆก็ไปให้กำลังใจทีมงานครับ อยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ก็อีกคันหนึ่งครับเดี๋ยวก็เดินทางตามมาที่หลังนะครับ เพราะว่ามื้ออื่นจะ นำทีม ขึ้นรถบัสสองคันครับเดินทางไป ดูหนังครับ มื้ออื่นมื้อนี้ก็ใส่รถคันเดียวครับ มื้ออื่นใส่สองคันครับส่วนคันนี้ สอบถามแล้วว่าคือมีรถบัสอยู่นี่อยู่เพิ่นว่า รถคันนี้น้ำเข้า เพราะว่าเบิ่งแล้วครับเพราะว่าจอด จอดอยู่ด้านนอกครับ บ่รู้ว่าเขาได้จั่งใดครับเพิ่นก็งงคือกันครับเพิ่นมาเช็คมื้อวานนี้แล้วก่อนที่จะโทรไปบอก ไปบอกทีมเฮาอยู่ชัยภูมินะครับ มันได้คุยกับคันนี้ก่อนแล้วแล้วเพิ่นมาเช็คเบิ่งรถเบิ่งลารู้แล้วก็ได้รับว่าน้ำเข้า ก็เลยโทรไปนำ ใช้เฮาอยู่ชัยภูมิมา ก็ใส่คันเดียวครับตอนมื้อนี้ครับเดินทางไปมหาสารคาม ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณครับทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ